เฮียตี๋ ขยี้บอลประจำวันที่ 3 กันยา 2567 สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีบอลสี่คู่มาขยี้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับเดอะนิวเซนเจออเบอร์ลี่สมิธนะครับ คู่นี้ เดอะนิวเซนต่อ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับ มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมที่เจอกันบ้างครับอเบอร์ลี่สมิธนะครับอเบอร์ลี่สมิธนะครับเปิดบ้านแพ้เดอะนิวเซน 3-1 เดอะนิวเซนเปิดบ้านชนะอเบอร์ลี่ 6-0 เดอะนิวเซนเปิดบ้านชนะอเบอร์ลี่ 11-0 ครับแล้วก็อเบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้เดอะนิวเซน 2-0 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเดอะนิวเซนนะครับเสมอบอติก 0-0 ครับแล้วก็ไปเยือนบอติกครับชนะ 3-0 ครับตามด้วยไปเยือนฟินทาวน์ยูไนเต็ดนะครับชนะ 4-1 แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับ PS เปโตรคุปนะครับแล้วก็ไปเยือน CS เปโตรคุปนะครับเป็นการแพ้ 0-1 ครับเรียกได้ว่า 5 นัดหลังสุดแพ้ไปแค่นัดเดียวครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนนะครับเอเบอร์ลี่สมิธไปเยือนเพนิบอลนะครับแพ้ 5-1 แล้วก็เปิดบ้านชนะเบลลี่ทาวน์ FC แล้วก็เปิดบ้านชนะ คอนนาคีนอเมดนะครับตามด้วยไปเยือนนิวทาวน์ FC นะครับแพ้ 4-1 ด้วยกันนะครับ คู่นี้อาจมองว่าเดนิลเซียนต่อแพงนะครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับแต่ผมมองว่าบอลมันแพ้ทางกันครับดูอย่างสถิติการเจอกันมีแพ้ 11-0 ก็มีนะครับคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอเวนลี่สมิธฟันธงครับผมมาที่คู่ต่อมากันครับผมเป็นลินคอนซิตี้เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่เสมอนะครับมาดูผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เป็นเชฟฟิลด์นะครับเปิดบ้านแพ้ลินคอน 1-3 ครับแล้วก็ลินคอนเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ 2-1 ลินคอนเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ 2-1 แล้วก็ลินคอนเปิดบ้านแพ้เชฟฟิลด์ 0-2 นะครับมาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านลินคอนซิตี้ก่อนนะครับ ไปเยือนสตีฟเน็ตนะครับแพ้ 0-1 เปิดบ้านชนะแมนฟิลด์ 4-1 แล้วก็เปิดบ้านแพ้บาร์นลี่ครับ 1-2 เปิดบ้านแพ้ โฮโลเกตชาวนะครับ 1-2 เช่นกันครับมาดูของ ทีมเยือนบ้างครับเชสเตอร์ฟิลด์นะครับไปเยือนจิงลิงแฮมครับเจอจิงลิงแฮมชนะ 1-0 แล้วก็เปิดบ้านชนะ ซอฟฟอร์ดซีดีนะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ U21 เอ้ยเปิดบ้านเสมอนะครับแมนเชสเตอร์ U21 1-1 แล้วก็ คูเอ็กซานดาวนะครับไปเยือนนะครับแพ้ 0-5 เลยนะครับคู่นี้ผมชอบเจ้าบ้านนะครับมองว่าเล่นในบ้านน่าจะเล่นง่ายกว่ากับราคาเสมอน่าจะมีแบ่งแต้มหรือว่าเก็บ3แต้มได้ให้มองไปที่เจ้าบ้านครับคู่นี้ฟันธงครับลินคอนซิตี้มีเฮแน่นอนมาที่คู่ต่อมากันครับ เป็นดอนคาสเตอร์นะครับเจอกับอันเดอร์ฟิลด์ทาวน์คู่นี้อันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เป็นทีมเยือนนะครับบุกมาต่อ 0.05 นะครับหรือว่าปปนะครับมาดูผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับดอนคาสเตอร์เปิดบ้านชนะอันเดอร์ฟิลด์ 1-0 ดอนคาสเตอร์เปิดบ้านแพ้อันเดอร์ฟิลด์ 2-0 แล้วก็ดอนคาสเตอร์เปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับมาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ เริ่มมาที่ดอนคาสเตอร์ครับเริ่มจากไปเยือนพอร์ตเวลนะครับ แพ้ 2-3 แล้วก็ไปเยือนเอเวอร์ตันครับแพ้ 3-0 แล้วก็เปิดบ้านชนะมอร์แคม 1-0 ครับ ไปเยือนนิวพอร์ตซิตี้นะครับแพ้ 3-1 ครับ มาดูของทีมเยือนกันบ้างนะครับ อันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับไปเยือนล็อกแฮมนะครับแพ้ 2-1 ไปเยือน วอนซอยนะครับแพ้ 3-2 แล้วก็อยู่ในบ้านนะครับ 3 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ ชูบิลลี่ชนะสติฟเน็ตแล้วก็ชนะมอร์แคมนะครับ คู่นี้ผมชอบทีมเยือนนะครับอันเดอร์ฟิลด์ทาวน์คิดว่าน่าจะมี3แต้มกลับบ้าน หรืออย่างน่าเขียดน่าเขียดก็แค่แบ่งแต้มนะครับ คิดว่าง่ายกว่าครับ มาคู่สุดท้ายกันครับ เป็นคู่ระหว่างวีแกนแอตแลนติกนะครับ เจอกับมอร์แคมนะครับสถิติการเจอกันนะครับ คู่นี้วีแกนต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ
อ้อลืมบอกไปครับ
มาดูสถิติการเจอกันบ้างครับมอร์แคมเปิดบ้านแพ้วีแกนครับ 0-2 วีแกนเปิดบ้านชนะมอร์แคม 4-1 แล้วก็มอร์แคมนะครับ เปิดบ้านแพ้ให้วีแกน 3 นัดรวดนะครับ มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ เป็นของวีแกนก่อนนะครับ บุกไปแพ้นะครับเบอร์มิงแฮมครับ 2-1 แล้วก็เปิดบ้านชนะคาวเลนะครับ 1-0ไปเยือนเรดดิ้งครับแพ้ 2-0 แล้วก็วีแกนเสมอบาร์นลีย์นะครับในบ้าน 1-1 ครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับมอร์แคมนะครับเปิดบ้านแพ้นิวพอร์ตนะครับไปเยือนดอนคาสเตอร์ แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้จิงลิงแฮมนะครับอย่างละ 1-0 นะครับ คู่สุดท้ายผมมองไปที่วีแกนเจ้าบ้านนะครับ ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ น่าจะ ลุ้นลูก 2 ง่ายกว่าครับ ผมมองว่ายังไงก็เล่นง่ายกว่าทีมเยือนแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่รับชมรับฟังสำหรับคนที่ดูไม่ทันนะครับ เรามีสรุปทีเด็ดนะครับ ที่เราขยี้กันทั้งหมด 4 คู่ไว้ให้ท้ายคลิปเช่นเดิม สำหรับเฮียตี๋ ขยี้บอลวันนี้ สวัสดีครับ